โอเค เช่นเดิมครับ DIY hydropronic ยังไม่จบนะครับ EP นี้ EP ที่ 5 นะ ก็จะมาพูดถึง ไฮโดรโปนิกเนี่ยต้องการ เรื่องของปุ๋ยนะ ซึ่งในที่นี้จะมีเครื่องมือวัดตัวหนึ่งที่เรียกว่า EC meter นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย จะจำเป็นมากในการที่จะต้องวัดค่ามันอยู่สม่ำเสมอ เพราะไม่งั้นเนี่ยพืชของเราก็จะขาดปุ๋ยหรือว่าขาดอาหารนั่นเอง ก็จะทำให้พืชไม่โต แล้วก็อาจจะถึงตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ผมเพิ่งทำการโปรแกรมเสร็จ แต่ว่า ยัง calibrate ไม่ได้ ก็คือผมรออุปกรณ์ที่ใช้ในการเทียบว่าค่านี้ตรงหรือไม่ตรง แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ค่าด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีค่าตัวนี้ EC sensor นะครับ จะเป็นตัววัดค่าปุ๋ยนะครับ EC sensor แล้วก็มีค่า pH นะครับ อันนี้ก็จะวัดค่าความเป็น กรดเป็นด่างนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว TDS ตัวนี้จะเป็นตัววัดค่าว่าคุณภาพของน้ำว่าน้ำเนี่ย มีคุณภาพสูงหรือว่าต่ำ ในที่นี้ผมก็ทำการทดลองตอนนี้นะครับ มีน้ำอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน นะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มที่ซื้อมาตอนนี้นะครับ วัด น้ำดื่มอยู่นะครับ จะได้ค่าตามนี้เลย อันนี้ยังไม่รู้ว่าถูกต้องที่สุดหรือเปล่านะครับ ต้องรอเครื่องมือที่ใช้ในการเทียบนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะมีต่อใน EP ถัดไป แต่ว่าตอนนี้นะครับ วัดค่าได้ที่ 0. EC ได้ที่ 0.5 นะครับ ประมาณนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนนะครับ หลักการของมันนะครับ ตัวนี้คือตัว อุปกรณ์เซ็นเซอร์ในการวัดนะครับ ที่ผมต้องใส่ท่อเพราะว่าตรงนี้นะครับมันเป็นแก้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะแตก เพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้แพงมากนะครับ ผมก็เลยใส่ท่อกันไว้นะครับ กันมันแตกนะ เพราะถ้ามันแตกเนี่ยงานเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมา อันที่2 อันนี้จะเป็นน้ำประปาที่เราใช้อยู่ในห้องนี้แหละนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำประปาที่ผ่านน่าจะเป็นกระบวนการของคลอรีนนะครับ ในน้ำในกรุงเทพก็จะมีคลอรีนมีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาสังเกตค่ากันนะครับ ว่าค่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้ ค่า EC นะครับ มีการขยับเพิ่มขึ้นนะ ค่า EC มีการขยับเพิ่มขึ้น มาเป็น 1 แล้วนะ มันน่าจะใช้เวลาวัดอยู่ประมาณสัก เท่าที่สังเกตดูเนี่ย อยู่ที่ประมาณสัก 30 วินาทีนะครับ 30 วินาที หรือว่าครึ่งนาที แต่ถ้าจะให้ดีก็คือจับอยู่ประมาณ 1 นาทีเนี่ย ก็จะน่าจะชัวร์นะครับ น่าจะชัวร์EC ของเราเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ก็คือจะมีการเช็คค่าที่แบบว่าเหมาะสมนะครับ ค่าที่เหมาะสม ก็จะอยู่ ตอนนี้นะครับ น้ำประปาของเราก็อยู่ที่ 1.5 นะครับ ค่า EC นะค่า EC แล้วก็ค่า pH นะครับลดลงมาจาก 8 นะครับเหลือ 6.5 นะครับ ซึ่งไฮโดรโปนิกเนี่ยต้องการนะครับค่า pH ที่แบบมาตรฐานที่สุดก็คือประมาณ 6 นะครับ 6.0 อยู่ใกล้ๆ 6.0 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่า TDS นะครับมีค่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับอันนี้น้ำที่ไม่เป็นน้ำประปาเห็นไหมความเขาเรียกว่าความสะอาดมันจะไม่เท่าน้ำดื่มนะครับมันก็จะมีค่าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันนึงก็คือน้ำสบู่นี่น้ำสบู่อันนี้อันตรายมากเดี๋ยวนะ เปลี่ยนอันนี้มันสูงนะครับ ถ้าความนี้ข้างหน้าคือตู้ไฟนะครับ คือตัววัด EC sensor ตัวนี้นะครับต้องใช้ตัวอุณหภูมิด้วยนะครับอุณหภูมิน้ำมีผลกับสูตรการคำนวณนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตัว น้ำสบู่จะเป็นยังไงโอ้โหค่า pH นะครับลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ค่า EC เพิ่มขึ้นสูงเลยแล้วก็ค่า TDS เป็นพันแล้วครับ อันนี้บ่งบอกถึงความ ไม่สะอาด <laughs> หรือว่ามีค่าเขาเรียกว่าค่าความเป็น กรดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าค่า pH ของเราเนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่า 7 นะครับก็คือจะมีค่าความเป็นกรดนะครับค่าความเป็นกรดถ้าสูงกว่า 7 ก็คือเป็นด่างนะครับ ค่ากลางก็คือ 7 นะครับ แต่ว่า ผักของเราเนี่ยต้องการที่ 6 ตอนนี้ค่า EC sensor ของเราขึ้นไปสูงเลยถึง 2.86 เลยนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องความถูกต้องก็จะมาพูดใน คลิปถัดไปนะครับซึ่งจะต้องใช้อุปกรณ์สอบเทียบนะครับตอนนี้กำลังสั่งซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ